ยะหลังๆมานี่ ตกบ่ายมาหิวนอนโลด
แม่นแล้วเจ้าเฒ่าละเนาะ เจ้าบ่สังเกตบ่ ยามเจ้าเยี่ยวนั่น มันบ่ตกใส่โปรตีนนี่บ่
เอ้า คือฮู้วะ
นั่น แสดงว่าเจ้าเฒ่าแล้ว เจ้าคิดเบิ่งดีๆ เด้อ เวลาเห็นผู้สาวนั่น สมองนี่มีปัญญาคิดคือหยังนี่
เออ
แต่ว่าทางใต้นั่นบ่มีปัญญาเฮ็ด
เอา บ้า หาเว้าไปทั่วเลยแม่
กะแม่นตั๋ว สังเกตดีๆ สุขภาพร่างกายเจ้า แก่เฒ่ามาแล้วเป็นจั่งซี้ละ แต่กี้นั่นเห็นขาวๆ อวบๆ นั่นแข็งแกเด้ เดี๋ยวนี้ถ้ามันแข็ง
โอ้ย อย่ามาโนเป็นตาซังเนาะ
เอ้า แม่นความข่อยเด้ แต่เก่าน่ะนอนกับเมียนั่นโดนโดน แต่เดี๋ยวนี้นั่นโดนโดนจั่งสิได้เทื่อหนึ่ง
นั่นแหล้ว
แต่ก่อนน่ะเห็นปุ๊บแข็งปั๊บ เดี๋ยวนี้แข็งปั๊บอ่อนปุ๊บ นี่ล่ะอาการของคำว่าแก่แล้ว ลงซะ
มึงอย่าให้กูรู้นะว่ามึงคุยกับใครอ่ะ กูจะตามไปกระทืบมันเดี๋ยว
ไหวอ่ะ
ทำไม
เป็นร้อยเลยนะ
มึงคุยเป็นร้อยเลยเหรอ
อยากจะกลืนกิน
สวยแต่รูปจูบไม่หอม วันๆ เอาแต่บ้าผู้ชาย
ฉันรักคุณ
ที่พูดนี่ไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
ในที่สุดพี่กับฉันก็อยู่ด้วยกันสองคน พี่เสร็จฉันแน่
และที่ยืนหัวโด่นี่ไม่ใช่คนหรือไง
คุณโนอึลครับ ผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
เขาต้องพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลย แต่ไปค่ะ
โอ้โห
เห็นเจ้าของยามใดก็หัวยามนั้น
คุณคะ
ครับ
เขาว่ากันว่าผู้ชายที่ใหญ่ยาวจะเสียงหล่อ คุณว่าจริงไหมคะ
จริงเหรอครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย บ้าจริงอะ โอ้พระเจ้า
เชื่อไหมว่าหนูอะสามารถทำให้น้าก้มหัวให้หนูได้นะ
คนอย่างกูไม่เคยก้มหัวให้ใครหรอกไอ้เมย์
ใครก้มหัวให้หนู หนูให้ดู
รักษาคำพูดด้วย กูก้มแล้ว คนเดียว กูคนเดียว
ฝากถึงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าในอนาคตด้วยครับผม สันรับผมเป็นลูกเขยน่ะ พ่อกับแม่สิบ่ได้เมื่อยเรื่องเฮ็ดนาเลยเด้ เพราะว่าหยังวะเท ผมสิขายออกให้เบิดนะครับผม นาพ่อนาแม่มีเท่าใดผมขายออกให้เบิดนะครับ เนื่องด้วยผมย้านพ่อกับแม่เมื่อยเนาะนะครับผม
มัน 3 เดือนแล้วเด้เฒ่า ที่ข้อยยังบ่ทันได้กินหมากอร่อย
หมากอร่อยของเจ้าแนวใดอีกเฒ่า
ก็หมากอร่อย ที่คนเป็นผัวเขาเอาให้เมียกินนั่นเด้เฒ่า
ห่วย หมากอร่อยที่ผัวเขาให้เมียกิน มันเป็นแนวใดวะ
เป็นจั่งใดเฒ่า มื้อแลงข้อยเป็นตาได้กินบ่
หมากต้องแลงนี่ มันก็อร่อยคือกันเด้
เฮ้ย ข้อยบ่ได้อยากกินหมากต้องแลง ข้อยอยากกินหมากอร่อย เอาจังสิ ข่อยอยากกินปลาคอบ่มีเกล็ด
ปลาคอบ่มีเกล็ด มันเป็นจังไดเนาะปลาคอบ่มีเกล็ดบาดนี้กูก็บ่เคยได้ยิน
เป็นจังไดเถ่า บักอร่อยข่อยก็บ่ได้กินล่ะ ปลาคอบ่มีเกล็ดข่อยสิได้กินบ่บาดนี่
บ่มีดอกปลาคอบ่มีเกล็ดเจ้านั่น
บ่กงบ่กินมันดอก อารมณ์เสีย แล้วมื้อนี้บ่ต้องมานอนนำข่อยนะ ออกไปนอนข้างนอกพู้น
มึงคิดว่ามึงหล่อไหม
หล่อดิ
ถ้าคะแนนเต็ม10อะให้ตัวเองเท่าไหร่
11
ทำไมถึงให้11อะ
ก็หล่อเกิน
นี่
ตอนแรกคิดว่าตัวเองชอบทำงานตอนกลางคืน ไม่ใช่ เลยลองเปลี่ยนมาทำตอนกลางวัน ก็ไม่ใช่อีก กูก็เลยลองไม่ทำดู เออ ชอบเหี้ย
ขนาดเมื่อวานนี่นัดให้ผมไปหาถึงห้องเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
โอ้โห
ผมก็ไป
ว้าว
พอไปถึงห้องมันปุ๊บใช่ไหม มันก็เปิดตู้เย็นเลยเอาน้ำเย็นมาให้กินก่อนเลย
ชุ่มคอ
สักพักเอาแบรนด์มาให้กินอีกขวด
บำรุง
เดี๋ยวเดียวได้เรื่อง
ล่อกันแล้ว
มันให้ผมขนตู้ ย้ายบ้านก็ไม่บอก
คลิปนี้จะขอฝากถึงธนาคารทุกธนาคารเลยนะ เราเอาเงินไปฝากไว้กับคุณมีเท่าไหร่เราก็ไปฝากไว้กับคุณ เพราะเราไว้ใจคุณ แต่ดูสิ่งที่คุณทำกับผมดิ อีกแค่ปากกาแท่งเดียวอ่ะ คุณผูกเชือก ผูกทำไม มันแสดงว่าคุณไม่ไว้ใจผม ผมไว้ใจคุณแต่คุณไม่ไว้ใจผม เสียความรู้สึกมาก ช่วยกันแชร์เลยแชร์ถึงสรยุทธ์เลย
ไพ่เนี่ย
เอา ก็กูนดิ
ใช้กู
นี่
พี่กู
เอาเดี๋ยวเอาอีปอบนี่แม่
เจ้าหลงคนเด่น
มันจะหลงยังไงนี่กูออกมาน่ะกู
น่ะออกมาตะโดนแล้ว
เอาอันนี้กูอันนั้นมึง
เจ้านั่นมึง นี่กู
ฮัลโหล
รับได้แล้วเหรอโทรศัพท์เนี่ย
ก็ติดงานอยู่
แหมแต่ก่อนนี้ส่งข้าวส่งน้ำทุกวันพอได้แล้วเปลี่ยนไปเลยนะ
เลอะเทอะแล้วเนี่ย บอกว่าติดงาน
ติดงานหรือติดกิ๊ก
โอ้ยจะไม่เชื่อบ้างวะ
ถ้าอยากให้เชื่อก็มาหาสิ
ก็บอกแล้วไงว่ามันติดพิธี
นี่ไงนี่ไงไม่เหมือนเดิมแล้วไง
จะให้ทำไงเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ได้ไปไม่ได้จริง
ๆโอ้โหถ่ายรูปถ่ายสต็อกไว้ตั้งเยอะแยะรู้เลย
แล้วจะเอายังไงเอาให้จบ
งั้นก็มาเจอกันที่มินิมาร์ทอีก1 ชั่วโมง พิธีมันคงไม่ยาวไปขนาดนั้นหรอกเนาะ
เออก็ได้
อ่ะเออเมื่อก่อนพูดเพราะนะ
อยากขี้เหร่จริงๆ
ช่วงนี้รู้สึกหลงหลงลืมลืมๆครับ เลยไปหาหมออะหมอก็ให้ยามากิน <laughs> ตอนนี้หายแล้วนะครับ <laughs> ยาหายไปแล้วฮะ ไม่รู้เอาไปลืมวางไว้ไหน
มีคนรอบตัวผมชอบดูถูกผมว่า ผมน่าจะเอาตัวเองไม่รอด น่าจะดูแลครอบครัวตัวเองไม่ได้ ไม่น่าจะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่น่าจะมีเงินเก็บเป็นแสนเป็นล้าน ไม่น่าจะมีชีวิตที่ร่ำรวยได้ทำไมมันดูออกว่าทำไมมันดูแม่นจังวะมีบ้านก็กำลังจะโดนยึด รถก็กำลังจะโดนยึด ค่าน้ำค่าไฟนี่ก็ยังไม่ได้จ่าย ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกว่าจะตัดเดือนนี้ ทำไมมันดูแม่นจังวะ มันดูตรงไหนถึงรู้วะ นี่กูอุตส่าห์ทำตัวเนียนไม่ให้มันดูแล้วนะเนี่ย มันยังดูออกอีกเหรอวะ เก่งจริงๆรู้ได้ไง
แขนซ้ายนี่สักอะไร
สักน้ำมันครับ
โอ้ แขนขวา
อยู่ยงคงกระพัน
เฮ้ย แล้วทั้งตัว
อยู่ไปวันๆ
มื้อก่อนนี่พาเด็กน้อยไปเที่ยวเกาะเสม็ดมาบ่ได้นอนเลยก็ยังวะ <laughs> บ่แม่นคุย ไปเช้าเย็นกลับหามันนี่โอ้ย
โอ้ย มีลูกมีเมียอย่าเซ็ตมาเด้อ มีลูกมีเมียเด้อ อย่าสิเซ็ตมาเขาบ่ได้มาคนมีลูกมีเมียแล้วมาเซ็ตมาหาข่อย โทรมา โทรมา โทรมาเอาเฮ้ย โทรมาเอา เด้อ เห็นว่ามีลูกมีเมียก็จะเซ็ตมาโทรมาเอา
บรรยากาศกำลังดีเลย เรามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหมที่มันต้องผัดกันอะ
วิ่งเปรี้ยวเหรอ
จะบ้าไงที่มันต้องทำตอนกลางคืนอะมืดๆอะ
อ๋อซองเชียร์ปกติมึงไม่กินนี่หว่า
ตลกและต้องเขียนบ้านเงี้ยสนุกอะ
ก็ตื่นเต้นดีอ่ะ
เออ
วันก่อนพาเด็กไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา ไม่ได้นอนเลย
ทั้งคืนเลยเหรอคะพี่
ไปเช้าเย็นกลับ เสียเวลาใช่ไหมน้ำมัน95เต็มถังเลยกูจ่ายเอง รักเขา
วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆเขาหันมามองคุณ ให้คุณรีบมองต่ำและมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนีและหันมาดูเขาอีกทีทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่ ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขาส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก
ผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผมก็รู้นะครับ ว่าเขาก็แอบชอบผมอยู่เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างแอบแล้วครับ แอบมา3 ปี <laughs> ยังไม่เจอกันสักทีโอ้
ถึงเธอสิผ่านอหย่างมา ฉันอยากให้เธอหูว่า ถ้าผ่านร้านค้าซื้อเบียร์มานำเลยเด้อ
คุณพี่จะเอายังไงคะ
คือจะเบิ้ลกันผมอยากเบิ้ลนะผมอยากเบิ้ลคือตอนแรกเรียนกันไว้แล้วว่าเบิ้ลได้ว่าเบิ้ลได้ แล้วทำไมไม่ให้เบิ้ลคือผมจะเบิ้ลนี่ผมจะเบิ้ลนี่
ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
ต้องจ่ายเงินเพิ่มไอ้ไรแล้วตอนแรกเรียนกันไว้แล้วเรียนกันไว้แล้วว่า1,200กัน40 นาทีแต่ถ้าภายใน40 นาที2-3 นาทีให้เบิ้ลแล้วนี่2-3 นาทีเสร็จผมอยากเบิ้ลทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
ถ้าจะเบิ้ลต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
แล้วจ่ายเพิ่มอะไรนี่หลักฐานมีนี่เหลงกันไว้แล้วว่าถ้าเบิ้ลให้เบิ้ลได้ถ้า2-3 นาทีเสร็จให้เบิ้ลได้แล้วทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
เบิ้ลได้แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะพี่ค่ะ
แล้วจ่ายเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้เอาดอกแจมานี่เอาดอกแจมาเอาดอกแจมาสตาร์ทเสร็จผมก็เบิ้ลเลยนี่ทำไมแม่ผมเบิ้ลนะผมไปแจ้งความ
เอาเบิ้ลรถกันแล้ว
นี่ตัดผมทรงใหม่ <laughs> ตอนตัดนี่บอกช่างว่าทรงอะไร
ส่งสะกิดแม่ไง
สะกิดยังไง
แม่แม่พี่คนนั้นหล่อจัง
เด็กอะไรวะโกหก
ถามจริงวะ ไอ้ ที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นอะไรกันแน่ ตอนนี้สถานะเรามันคืออะไร
ก็ยากจนไง
ถามเรื่องนั้นคือเราสองคนสนุก
ถ้าสมมติมีสาวๆมาจีบอะจะบอกน้องเขาว่าไง
ไม่ได้มีลูกมีเมียแล้ว
เป็นคนดีขนาดนั้นเลย
บอกไปก่อนเผื่อน้องเขาจะรับได้
น้องกบปะเนี่ย <laughs>
ไม่ได้หลงตัวเองนะครับ แต่ผมเนี่ย ถ้าตายก็จะมีสาเหตุเดียวฮะ คือหล่อตายฮะ <laughs> เพราะขนาดเมื่อกี้นะตอนไปจีบสาวนะใครจะบอก <laughs> หล่อตายอะมึง
มึงฟังกูนะ
ไปล้างถ้วย
คนไข้ทานยาได้แล้วค่ะ มัวแต่เล่น TikTok อยู่นั่นแหละ